สวัสดีค่ะ paper วันนี้เป็น hemodialysis นะคะที่หยิบ paper นี้มาเนี่ย paper ชื่อ hemodiafiltration นะคะ to address unmet medical needs นะคะ E S K D patients นะคะตีพิมพ์ใน ซี เจ เอส เอ็น นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ โดย first author นี่คือ Bernard Cano นะคะ แล้วก็มีอีก สามสี่ ท่านนะคะ แต่ว่าทั้งหมดนี้ทำในนามของ Kidney Health Initiative H D F Working Group นะคะ ตัว Kidney Health Initiative เนี่ยเป็น Public Private Partnership นะคะ ระหว่าง American Society of Nephrology นะคะ แล้วก็ ยู เอส เอฟ ดี เอ นะคะ แล้วก็มีองค์กรอีก เจ็ดสิบห้า องค์กรนะคะ ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ introduction การรักษาใหม่ๆของผู้ป่วย dialysis ไอ้ผู้ป่วย kidney disease ที่นะคะในอเมริกานะคะ โดยที่มี working group อันนี้ที่เป็นชื่อ H D F Working Group ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะ introduce เอา therapy ที่เป็นส่วนของ H D F ซึ่งถูก approve แล้วในยุโรปและแคนาดาเนี่ยเข้ามาในอเมริกาให้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ Hemodiafiltration ที่จะนำเสนอในรีวิววันนี้นะคะ จะมีประเด็นที่เขา mention ถึงอยู่ สี่ อันนะคะ อันแรกก็คือจะดู technical requirement ในการทำ hemodiafiltration นะคะ อันที่ สอง คือ prescription ของ H D F นะคะ อันที่ สาม คือ clinical evidence นะคะ ซึ่งบ่งว่า H D F เนี่ยมีโอกาสที่จะ provide benefit beyond conventional hemodialysis นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยที่อาจจะไม่ได้mention ถึงในนี้นะคะ เป็นเรื่องของ barrier นะคะ ที่เราจะ implement H D F อเมริกานะคะ ซึ่งอาจจะมีการพูดถึงในอีก paper หนึ่งนะคะ ตัว H D F จริงๆเนี่ยถูกคิดค้นขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ เพราะว่าประเด็นหลักๆเขาทราบว่าตัว middle molecule clearance เนี่ยไม่ค่อยดีนักนะ ถ้าเราใช้ low flux hemodialysis นะคะ ในขณะที่ small molecule clearance เนี่ยก็ไม่ค่อยดีนักนะ ถ้าเราใช้ hemofiltration นะคะ คราวนี้เวลาเราพิจารณาดู solute removal ใน hemodialysis เนี่ย ซึ่งมันใช้หลักการของ diffusion เนี่ย จะเห็นว่าตัว diffusion coefficient เนี่ยจะลดลงอย่างรวดเร็วเลยนะ ถ้าเรามี molecular size ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นผลก็คือทำให้ตัวโมเลกุลที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยที่เป็น uremic toxin เนี่ยก็จะออกได้ไม่ค่อยดีใน hemodialysis นะคะ ในทางตรงกันข้ามเนี่ยนะคะ ถ้าเราไปดู solute removal ที่เกิดขึ้นใน hemofiltration เนี่ยค่ะ ซึ่งจะออกจะเกิดโดย convection นะคะ ตัว small solute removal ใน hemofiltration เนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเอาชนะ ultrafiltration rate ได้นะคะ แต่ hemofiltration เนี่ยสามารถที่จะให้ clearance ของ larger solute ได้มากกว่าที่ได้ใน hemodialysis นะคะ อย่างไรก็ตามตัว sieving coefficient เนี่ยนะ ซึ่ง ร่วมกับไอตัว ultrafiltration เนี่ยนะคะถูกกำหนดโดย convective clearance นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยลดลงทีละน้อยทีละน้อย โดยโมเลกุลก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะแปลว่าจริงๆก็ถ้าโมเลกุลใหญ่มันก็อาจจะมีผลทำให้ออกได้ได้น้อยลงนะแต่ว่ามันก็น้อยลงไม่เยอะมากอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เรา combine diffusion and convection เข้าไปอยู่ใน high flux hemodialyzer เนี่ยเราจะทำให้ได้ทั้ง high diffusive clearance ของ small molecule นะคะ ซึ่งเป็นผลประโยชน์ของ hemodialysis นะคะ และยังได้ superior removal ของ large molecule ซึ่งได้จาก hemofiltration นะคะ ออนไลน์ HDF เนี่ยเป็นการใช้ high flux hemodialyzer นะคะที่มีคุณสมบัติของ membrane ต้องมี ultra filtration coefficient เนี่ยนะคะมากกว่า ยี่สิบ ซี ซี per hour นะคะ per หนึ่งมิลลิเมตรประหลอดแล้วก็ per หนึ่ง square meter นะคะ แล้วก็มี sieving coefficient สำหรับ beta ทู microglobulin เนี่ยมากกว่า ศูนย์จุดหก นะคะ deliver convection volume เนี่ยต้องได้ปริมาตรที่อย่างน้อยเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ total blood volume process นะคะซึ่งการกระทำเหล่านี้ต้อง maintain fluid balance ของผู้ป่วยโดยการที่เราต้อง infuse sterile non pyrogenic fluid นะคะเข้าไปในเลือดของผู้ป่วยนะคะ ตัว high hemodiafiltration นะคะก็ถูก postulate ว่ามีประโยชน์อยู่หลายประเด็นนะคะ อันแรกเนี่ยก็พูดถึงว่ามีการการที่เราเขา improve removal ของ middle molecule uremic toxin ได้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ survival ต่างๆเนี่ยดีขึ้นนะคะ อันที่สองเนี่ยลด intradialytic hypotension นะคะ อันที่สามเนี่ยลด dialysis related pathology นะคะ เช่น amyloidosis หรือว่า accelerated atherosclerosis นะคะ แล้วก็ HDF เองเนี่ยก็เป็นที่ใช้กันแพร่หลายอย่างเป็น routine นะคะ ในยุโรปเนี่ยมากกว่า เจ็ดหมื่น รายนะคะในปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ในญี่ปุ่นนี่ก็มากกว่า สามหมื่น รายในปี สองพันสิบสาม นะคะ